เข้าเรื่องกันเลยนะครับผมวิธีการต่อตรง click 110i นะครับผมเมื่อเรา แกะ แฟริ่งชุดหน้าออกมาแล้วนะครับเราก็พบเจอกับปลั๊กขั้วสายไฟนะครับตรงนี้ให้เพื่อนมาดูตรงนี้เลยนะครับสายไฟให้เพื่อนเลือกสายไฟที่ ต่อออกมาจาก ตัวสวิตช์กุญแจตรงนี้นะครับก็จะมี2เส้นด้วยกัน click 110i ก็จะ ง่ายมากนะครับมีแค่2เส้นก็จะเป็นปลั๊กตัวสีดำนี้นะครับผมให้เพื่อนถอดออกมาเลยอันนี้ผม ถอดออกไว้หน่อยแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จะมีขั้ว2อันแบบนี้นะครับเป็นสีดำ แบบนี้เลยนะครับผมเป็นแบบนี้สายนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมต่อไว้อีกต่างหากนะครับผม ก็วิธีการต่อตรงนะครับถอดออกมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราไม่ได้จิ้มตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันไปที่ต่อเข้าไปขั้วสวิตช์กุญแจเราจะใช้จิ้มตรงนี้นะครับก็จะเป็นขั้วสายไฟ2อันนะครับให้วิธี เวลาทำงานง่ายก็ให้เพื่อนพับยางตัวนี้ขึ้นมานะครับมันจะได้ทำงานง่ายหน่อยสิ่งที่เราใช้ก็คือนี่นะครับเป็น ลวดทองแดงนะครับผมจากสายไฟผมปอกจากสายไฟมานะครับหรือเพื่อนใช้อื่นก็ได้นะครับถ้าไม่มีสายไฟนะครับใช้ในกรณีฉุกเฉิน กุญแจไม่มีอะไรเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับให้เพื่อนยัดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีสวิตช์กุญแจนะครับ ไม่ใช่สิครับ ปิดสวิตช์กุญแจอยู่นะครับถอดออกเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำให้เพื่อนยัดสิ่งที่เป็นสายไฟนะครับเข้าไปมันก็จะดังตื้นนะครับเพื่อนๆเราฟังนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ยินนะครับ หรือไม่ได้ยินคือมันดังเมื่อกี้นะครับผมอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมแค่นี้เพื่อนๆก็สตาร์ทติดแล้วก็ สามารถกลับบ้านได้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับรถผมมอเตอร์สตาร์ทเสียเดี๋ยวผมสตาร์ทเท้าให้ดูว่ามันสามารถสตาร์ทได้จริงนะครับ อันนี้สวิตช์กุญแจปิดอยู่นะครับก็ สตาร์ทนะครับ ติดนะครับคุณผู้ชม นี่ไฟท้ายขึ้นติดนะครับ ไฟหน้าไม่มีถอดออกแล้ว <laughs> ก็คือติดนะครับสามารถขับขี่ได้เลย เวลาจะดับก็ ถอดตัวนี้ออกมานะครับเป็น นี่ถอด เป็นตัวนำไฟฟ้าของเราถอดมาก็รถก็จะดับนะครับ ก็ วิธีง่ายๆนะครับผมเวลา คือเราต้องมีสิ่งที่มีนะครับก็ต้องเวลา ทำแบบนี้ได้ก็ต้องมีแบบ ไขควงแฉกนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ประแจเบอร์8นะครับเป็น ประแจปักตายเบอร์8แค่นั้นเองนะครับสองอันนี้แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าตัวนำไฟฟ้านะครับอาจจะเป็นลวดคลิปล็อกกระดาษหรืออะไรต่างๆนะครับที่เพื่อนมีใช้ในกรณีฉุกเฉินที่เวลารถกุญแจหายตกลงท่อหรือว่า จำเป็นต้อง ต่อตรงนะครับ สวิตช์กุญแจเสียหรืออะไรต่างๆนานาก็สามารถที่แก้ไขปัญหาช่วง ก่อนหน้าได้นะครับผมในวิธีนี้ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับการต่อตรงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หลักการทำงานก็จะ การต่อตรงเสร็จไปแล้วนะครับผมก็หลังๆนี้ก็อาจจะพูดคุยกันนิดหน่อยนะครับผมท่านเพื่อนอยากรับชมก็รับชมกันต่อไปได้นะครับ หลักการผมคิดว่าน่าจะ รถรุ่นอื่นนะครับ ก็สามารถใช้ ลักษณะ หลักการแบบเดียวกันประมาณนี้นะครับคือคุณผู้ชม คือหลักการสวิตช์กุญแจผมคิดว่านะครับคิดว่าแค่นั้นอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแก้ปัญหารถตัวเองได้เหมือนกันนะครับ โอ้รู้สึกว่าเสียง แมลงอะไรมันดังมากเลยครับอยู่ในป่าแล้วก็ยุงเยอะไม่เป็นไรนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็คือมันจะคล้ายๆว่าตัวสวิตช์กุญแจเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตัดต่อกระแสไฟแค่นั้นเองนะครับสำหรับ click 110i มี 2 เส้นอาจจะรุ่นอื่นอาจจะมีหลายเส้นนะครับ ก็ลองหาจิ้มจิ้มกันดูนะครับ ว่าเส้นไหนจิ้มแล้วมีเสียงดังปั๊มติ๊กดังปื๊ดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าสตาร์ทติดอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็ ลองดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ